นอนค้างกับผู้ชายมาละสิหนูนอนบ้านเพื่อนกิจคแวะมาสวยเฉอยอะ่ะงานที่น้องทําไม่ดีตรงไหนล่ะไองานที่้อกใช้หน้าตาแล้วก็โชว์รูปร่างเนี่ยนะปีใหม่ไม่ต้องให้แม่หรอแม่ไม่ได้ใช้อะไรเก็บไว้เถอะแม่หนูตั้งใจทํางานมาไว้เพื่อแม่เลยนะเงินที่น้องให้มเมื่อกี้เอามาให้หนูไม่ดีกว่าหรอคะแกไม่เห็นด้วยไม่ใช่เหรอที่น้องจะเป็นพิตตี้ดูถูกน้องสารพัดนุ่งน้อยห่มน้อยแถมยังกลับบ้านตอนเช้าตู่อีกอ่ใช่ในสายตาคนอื่นแกเป็นลูกที่ดีแต่ก็แค่นั้นแหละแค่ในนนสาายตคอื่ ุณที่มาส่งเขานะกลับดีดีนะบีบ๊ายบายบอกแม่ว่าจะไม่กลับดึกนี่เล่นกลับสะเที่ยงเลยนะไปนอนค้างกับผู้ชายมาละสิหนูนอนบ้านเพื่อนกิจเขาแวะมาส่งเฉยๆอะถ้าคนอื่นมาเห็นอะเขาเข้าใจเหมือนฉันทั้งนั้นแหละแล้วเนี่ยจบมาตั้งนานแล้วทำไมไม่คิดว่าจะหางานทำดีๆบ,บ้างคิดจะเป็นพิตีไปจนตายเลยเหรอปวดเลยนักหนาเนี่ยยังง่วงอยู่เลยนอนต่อดีกว่า ปี่ใหม่กินข้าวก่อนไหมแล้วค่อยไปนอนแม่เตรียมไว้ให้แล้วเพาหนูตื่นค่อยกินนะแม่หนูว่างมากเลยอะเอาหน่ายอดอย่าบ่นนอนนากเลยมันเพิ่งกลับมาจากทำงานเหน,นื่อยแม่ก็เอาแต่ส่งเสริมมันแบบนี้ไงพี่ใหม่มันก็เลยไม่คิดจะหางานทำดีๆสักทีงานที่น้องทำไม่ดีตรงไหนล่ะ แม่ก็เห็นได้เงินดีอยู่นะไองานที่ลูกใช้หน้าตาแล้วก็โชว์รูปร่างเนี่ยนะที่แม่ว่าดีอ่ะเออเลิกบ่นได้ละไหนบอกจะพาแม่ไปตลาดไงใครมาว่าไงแป้งมาเดือะมีอะไรปะเนี่ยไม่มีอะไรหรอกคะ่ะว่าจะมาเล่นด้วยะคะ่ะแล้วนี่จะไปไหนหรอคะแต่งตัวสวยเชียวว่าจะไปตลาดนะจ๊ะ จะไปซื้อกับข้าวมาทําบุญไปวัดพรุ่งนี้เออแม่ฉันอะชอบเอาฉันไปเปรียบเทียบกับแกบอกว่าอยากให้ดูแลดีๆแบบแกบ้างอะทุกวันนี้ฉันก็ทําดีแล้วนะก็คงดูแลดีไม่เท่าหยดนะสิเพราะว่าคงอยากให้แกประครบประงมแบบจดไง ต้องให้แม่เหรอแม่ไม่ได้ใช้อะไรเก็บไว้เถอะแม่หนูตั้งใจทํางานมาไว้เพื่อแม่เลยนะขอบใจนะลูกทางานเหนื่อยไหมก็นิดหน่อยอะค่ะสงสัยวันนี้หนูคงต้องนอนบ้านเพื่อนอีกแล้วแล้วจะไปทาํางานยังไงล่ะให้พหยดเขาเปไปส่งไหมไม่เป็นไรดีกว่าค่ะพอดีหนูให้กิจเขามารับแล้วนั่นไงมาพอดีเลยหนูไปก่อนนะคะ โอ้ยไอปอนหวยนิวเยียนะเมื่อวานเนี้ยฉันโอ้ยนี้ก่อนแก่นี่ลูกสาวบ้านเนี้ยนี่ันจริงจริงีเนาะต่างนอย่างฟ้ากับเหวอีกคนจบมาก็หางานทำเป็นหลักเป็นแหล่งส่วนอีกคนเป็นพี่จี้นสมัยเรียนนี่เหมือนพี่สาวผมต่อเลย นั่นสิตามแต่ทั้งละขั้วเลยหยดเป็นตัวอย่างลูกที่ดีส่วนปีใหม่อ่ะเป็นลูกที่มีเอาไหนใช่เหรอแต่แม่ฉันบอกนะท่านไม่ได้ดีอย่างหยดแต่ก็จะเป็นแบบปีใหม่ก็พออือใช่แม่ฉันก็ไม่ชอบเขาบอกว่าปีใหม่นะอ้อเหรอสิ่งผู้ชายมารับมาส่งแบบนี้ทุกวันก็จะมีลูกมีดานแบบนี้ฉันเอาแบบนี้ก็บเมือ่อจีน้องให้เงินแม่ไว้เท่าไหร่แล้วคะก็ไม่เท่าไหร่หรอกถามทําไมล่ะทุกวันนี้อ่ะ แม่แทบจะไม่ต้องใช้อะไรเลยแถมยังมีเงินตำนาณอีกเงินที่น้องให้เมื่อกี้เอามาให้หนูไม่ดีกว่าหรอคะแกก็ทํางานเมีเงินจะไม่อยากได้เงินน้องทําไมก็ตอนนี้หนูช็อตอะค่ะแม่ขนาดบัตรเครดิตอะหนูยังจ่ายขั้นต่าอยู่เลยหนูของเงินแม่สักห้าหมื่นได้ไหมคะอยากจะเอาไปโปนี่ไม่อยากเป็นนี่สินไขรปากบอกว่าอยากเป็นนี่แต่ก็สร้างนี้ไว้เป็นแสนเลิกได้หรือยังล่ะไอ้พันนันออนไลน์น่ะแม่อย่ามาเซาซีหนูเยอะได้ปะ ตกลงจะให้ไหมไอ้เงินที่น้องให้มาเมื่อกี้อ่ะไม่ให้น้องให้แม่ไม่ได้ให้แกแกอยากได้ก็ไปขอ,อน้องเองสิแต่ระวังน้องจะขำให้นะที่ไปดูถูกอาชีพเขาไว้เยอะอะทำไงล่ะเนี่ยจะไปเอาเงินที่ไหนมาใช้วะเอา้ายอดไปไหนมาล่ะที่กลับมาจากวาัดเหรอเปล่าหรอก ฉันออกไปซื้อยาบำรุงให้แม่อ่ะแต่พอดีว่าร้านหมอมันปิดแกน่ารักมากเลยนะดูแลแม่ตลอดเลยแล้วน้องแกไม่คิดจะช่วยกันบ้างเหรอนั่นสิน้องแกเมื่อไหร่จะเลิกทำงานแบบนี้จะทีล่ะไม่อาชาวบ,บ้านชาวช่องเขาบ้างหรอฉันเองก็เตือนน้องฉันตลอดนั่นแหละแต่มันไม่ฟังฉันหรอกเออว่าแต่ช่วงเนี้ไม่เห็นแกออกไปทำงานเลยนะลาออกจากงานแล้วหรออ,อ๋อช่วงนี้ฉันหางานทำแบบ work from home อะ อยากออกมาดูแลแม่แบบใกล้ชิดแม่ฉันสุขภาพไม่ค่อยดีส่วนน้องฉันนะไม่ค่อยมีเวลาดูแลหรอกนั่นไงปีใหม่ไม่คิดจะมาดูแลแม่เลยสินะต้องลำบากพี่ออกสักงานวันวันเห็นแต่ไปกับผู้ชายตายตายปีใหม่นี้ใช้ไม่ได้เลยนะแกไม่เหนื่อยบ้างหรอที่ต้องมาดูแลแม่คนเดียวแบบนี้ไม่หรอกสำหรับครอบครัวฉันไม่เหนื่อยเลย แม่บอกแล้วไงว่าให้แยกผ้าไม่จะได้ซักง่ายๆแม่ซักซักไปเถอะเดี๋ยวพอซักไปสีมันตกแกก็จะมาบ่นแม่อีกขี้บ่นจังเลยเรื่องงานหนูว่าไงโดนไล่ออกมาสองเดือนละไม่คิดจะหางานทำหรือไงแม่หนูแค่ว่างงานเองแม่จะมาบ่นมันจุนจ้านอะไรนักหนาเงินบำนาญแม่ก็มีปีใหม่มันก็หาให้ใช้ยังไม่พอเลยไงแล้วจะให้น้องรับภาระคนเดียวหรือไงแกมีแรงเอาไปช่วยน้องบ้างสิ น้องมันก็ได้เงินดีจะตายไปํำคนเดียวอะ่ะเลี้ยงได้ทั้งบ้านค่ะแม่แกไม่เห็นด้วยไม่ใช่เหรอที่น้องจะเป็นพิตตี้ดูถูกน้องสารพัดที่เงี้ยจะมาใช้เงินน้องแล้วไปพูดให้ชาวบ้านเขาเข้าใจน้องผิดเอาคะแนนเข้าตัวเองเนี่ยนะแล้วที่ชาวบ้านพูดมันผิดตรงไหนละคะแม่ก็ดูลูกคนป่ของแม่สิคะพาผู้ชายเข้าบ้านนุ่งน้อยห่มน้อยแถมยังกลับบ้านตอนเช้าตู่อีกอนะ่ะหยุดไม่สามารถไปห้ามความคิดใครเขาได้หรอกนะคะคุณแม่หา คนอื่นเขาจะมองน้องยังไงแม่ไม่สนใจหรอกนะแต่แกเป็นพี่ทำไมคิดกับน้องแบบนี้แม่จะมาว่าหนูได้ยังไงคะก็ปีใหม่นั่นแหละคะ่ะที่ทำให้บ้านเราต้องขายขี้หน้าอีกอย่างชาวบ,บ้านเขายังชมว่าหนูเป็นคนดีไม่ดีหรอคะแม่อย่างน้อยก็ยังมีลูกคนหนึ่งนะคะที่ยังดีกับแม่อยู่ใช่ในสายตาคนอื่นแกเป็นลูกที่ดีแต่ก็แค่นั้นแหละแค่ในสายตาคนอื่นนี่แม่พูดแบบนี้กับหนูเลยเหรอคะเสียงดังวายอะไรกันคะเนี่ย สวัสดีครับแม่สวัสดีครับพี่หยอดไม่มีอะไรหรอกลูกพี่กามาปรึกษาแม่เรื่องหางานทำนะ่ะเงนพูขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะครับแม่ค่ะนั่งโซฟากันเป็นไงบ้างลูกทำงานเหนื่อยไหมไม่เลยค่ะแล้วแม่ละ่ะคะอยู่กับพี่เป็นไงบ้าง ไม่มีอะไรหรอกลกูกสบายดีอะไรวะทำเป็นเล่นตัวสงสัยจะชอบคนเล็ดเลดแบบปีใหม่แน่ๆ เออคุณแม่ครับผมมีเรื่องสําคัญจะมาคุยกับคุณแม่คะคือผมจะมาขอมั่นกับปีใหม่ได้ไหมครับมั่นเหรอลูกใช่ครับแม่ผมกับปีใหม่ก็คบกันมาหลายปีแล้วผมอยากให้เกียรติปีใหม่เวลาไปไหนมาไหนคนจะได้ไม่เข้าใจผิดจ้ะถ้าลูกสองคนรักกันจริงๆแม่คงไม่ขัดข้องอะไรหรอก นี่เห็นว่าลูกสาวบ้านเนี้ยมีผู้ชายมาขอมั่นแล้วนะจริงเหรอใช่หนุ่มคนที่มาส่งบ่อยๆป่ะเออใช่ผู้ชายคนนั้นแหละแหมถ้ามันเป็นมงเป็นมัน่นแอบกินมาตงกิ่ปีแล้วล่ะเออนั่นสิแล้วมันจะไปม,มีความหมายอะไรวะผู้หญิงอย่างปีใหม่ไม่มีค่าเลยเนาะนี่ถ้าฉันเป็นผู้ชายนะฉันเลือกผู้หญิงแบบดยดมากกว่าเป็นแม่ที่ดีของลูกได้ด้วยจะมาเลือกคู่ให้ผมเหรอ หาให้ตัวเองก่อนดีกว่าปะนี่คุณเป็นใครอ่ะเราไม่รู้จักกันมาก่อนนะจะมาพูดแบบนี้ได้ยังไงนั่นสิอยู่ๆก็ว,ว่าพวกฉันไม่มีมารยาทนั่นน่ะสิเราก็ไม่รู้จักกันแต่มาคิดแทนคนอื่นแบบเนี้ยเก่งเนาะแล้วพวกคุณแน่ใจเหรอว่าไม่รู้จักผมอะตอนที่ผมมาส่งปีใหม่ก็จะงโง่คอมาโดยยาวอย่างกระเปรเอ้ยีลาบสิมีอะไรหรือเปล่าคะบีเปล่าหรอก แค่มาแวะทักทายเพื่อนบ้านของบีอะเห็นมาทีไรก็อยากจะเข้ามานำความรู้จักใช่ไหมปล่อยฉันนะนี่มันบ้านฉันแม่ฉันทีนี้เลยก็บอกให้ออกไปไงดื้อด้านกันอยู่ได้แม่อย่าปล่อยอย่างนี้เลยปล่อยนี่มันอะไรกันอะคุณเป็นใครฉันมาไล่ที่บ้านหลังนี้หลุดจำนองแล้วจำนองอะไรฉันไม่รู้เรื่องบ้านหลังนี้เป็นของฉันนะก็ลูกสาวแกเอาบ้านหลังนี้ไปจำนองแล้วก็ไม่เอาเงินไปใช้เสียฉันเสียฉันก็ทำตามกฎหมายปะ มีหลักฐานครบด้วยนะแกฉันว่าปีใหม่เอาป้ายไปจำนนงแน่เลยเอาไปเล่นผู้ชายอะ่ะฉันส่งจดหมายแจ้งเตือนมาหลายรอบแล้วนะก็ไม่มีการตอบกลับสุดท้ายบ้านหลังน,นี้มันก็ต้องถูกยึดนี่มันหมายความว่ายังไงลูกฉันคนไหนฉันไม่รู้เรื่องด้วยนะและลูกป้าคนไหนะที่ชื่อสโลชาอือเอาไปดูซะ ยดนี่แกทำจริงใช่ไหมตั้งแต่เมื่อไหร่โอ้แม่ไล้ใจให้หนูทำยังไงอ่ะหนูก็บอกเลยว่าตอนนั้นหนูร้อนเงินน่ะแม่ผมขอดทหน่อยนี่พี่เอาบ้านของเราไปจำนองเลยเหรอแล้วอย่างนี้พวกเราจะไปอยู่ที่ไหนอะเอกสารจริงด้วยแล้วมีผมมาคับใช้แล้วบ้านหลังนี้ก็มาณจะถูกยึดแม่ผมแค่ทำตามหน้าที่ที่เหลือคุณก็ดูแลกันเองแล้วกันแม่ ่อแค่นั้นนะแม่โชคดีนะที่หนูยังพอมีเงินเก็บอยู่บ้างอะเราย้ายไม่อยู่บ้านนี้กันนะแม่ถึงบ้านจะไม่ใหญ่เท่าเดิมอะแต่ก็พออยู่ได้เนาะแม่ตั้งตัวไม่ทันเลยอยู่ๆก็ต้องอย้ายออกจากบ้านที่เคยอยู่มานานแม่ไม่น่าไว้ใจแกเลยยดแม่อย่าไปว่าพี่เขาเลยหนูว่าพี่เขาก็สำนึกแล้วนะ หนูขอโทษจริงๆค่ะแม่พี่ใหม่พี่ขอโทษนะทั้งหมดพี่ผิดเองแหละที่ไม่รักดีทําผิดเรื่องใหญ่ขนาดนี้พูดได้แค่นี้เหรอหนูสำนึกแล้วจริงๆค่ะแม่หนูขอโอกาสอีกสักครั้งนะคะพี่ใหม่พี่สัญญานะว่าพี่จะไม่ทําแบบนี้อีกครั้งนี้เป็นบทเรียนบทสําคัญของพี่เลยพี่คิดได้จริงๆก็ดีแล้วแต่ต่อไปเนี้ยหนูกับแม่คงไม่ไว้ใจพี่แล้วนะ หนูอะ่ะจะลงทุนให้พี่เปิดร้านแต่ว่าหนูอะ่ะจะให้พี่รับค่าจ้างเป็นรายวันหรือรายเดือนตามตกลงก็พอเริ่มต้นใหม่กันนะคะแม่แล้วก็อย่าไปตามใจพี่เขาอีกล่ะจา้าลูกเอาลวจ้าอาหารที่สั่งมาแล้วจ้ะปีใหม่นี้เก่งเนาะ ลงทุนให้กับพี่บ้านเปิดร้าน,นอาหารได้อ่ะหยุดเองก็หงอกไปเลยถ้าทานจะกลัวปีใหม่แง่เลยแกแต่สมนติแล้วก็ดีไปก็ดีเหมือนกันนะดูสิคุยอะไรกันน่ะขอคุยด้วยคนสิอยากรู้มั่งพอดีผมจะย้ายมาอยู่แถวนี้พอได้แต่งงานกับคนปีใหม่ผมเลยอยากทำความรู้จักกับเพื่อนบ้านสักหน่อยเออแล้วนายชื่ออะไรอะ่ะเราแป้งนะนี่มเดือ้อ อ่าผมอ่ะชื่อกิจนะเป็นเพื่อนกันเฉยเลยต่อต้านกันไม่ได้ก็เข้าร่วมกันซะเลยปากคนเราก็แบบนี้แหละแม่ห้ามกันไม่ได้หรอกให้เขาเรียนรู้เองดีกว่าดีนะชี่กิจเป็นคนมีคิดมากเป็นไงบ้างพี่ขายของเหนื่อยไหมไม่เหนื่อยเท่าไรหรอกแล้วก็เพิ่งรู้ด้วยว่าตัวเองเป็นคนทำอาหารอร่อย ก็ได้แม่มันนีไ่ไงฝีมือทําอาหารของแม่ที่สุดแล้วแต่ถึงยังไงก็ต้องขอโทษทุกคนอีกครั้งด้วยนะคะมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนัหรอกนะพี่ดีแล้วพี่จะได้รู้คุณค่าของเงินบ้างแม่ยังไม่อภัยเราร้อยเปอร์เซ็นต์นะต้องดูพฤติกรรมเราไปก่อน <laughs>